โปรดใช้วิจารณญาณ เลือกอาหารเสริมที่ดีต่อสุขภาพและเหมาะสมกับท่าน คลื่นบางแก้ว 106.25 เมกะเฮิรตซ์ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ สินค้า
ແລ້ວກະຕອນນີ້ເຮົາກະຮອດສະໜາມບິນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມ ເປັນສະໜາມບິນທີ່ໃຫຍ່ແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຄົນແບບບັກຫຼາຍໆເນາະພີ່น้อง ตอนนี้เฮากะมาຖ້າพี่จอนนี่เนาะ เพราะว่านัดกันกับพี่จอนนี่อยู่สนามบิน สนามบินสุวรรณภูมิ แต่เฮาบ่ฮู้ว่าตอนนี้พี่จอนนี่อยู่ไสเนาะ
เนี่ยพี่ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยเมื่อกี้
เมื่อกี้ปีใหม่ก็อยู่ข้างบน
สบายดี จะไปประเทศไหนเนี่ย
ไปลาวค่ะ
ไปก่อนเลย แค่นำทาง
ไม่ถูกเด้อ พาพี่มั่วนะ
รอบหน้าพี่เข้าไปรับในตัวเมืองกรุงเทพเลย พี่เก่งละ
ใช่เหรอ ไม่ต้องหรอก อยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้ไกล
สาวสก๊อยไม่ได้มา
เหนื่อยไหมขับรถ
ไม่เหนื่อยหรอก แป๊บเดียว คนเยอะไหม ที่บ้านเขาเตรียมตัวทำกับข้าวรอปีใหม่กันอีกแล้วนะ
เทื่อนี้น่าจะเป็นรอบที่ 4 เนาะพี่น้อง ที่ 3 ที่ 4 เนาะที่มาสนามบิน ปีใหม่อะ ปีใหม่คิดว่าน่าจะมีพ่อแม่พี่น้อง FC สงสัยเนาะ ว่าเป็นหยังแต่ละเทื่อต้องมาแยกกันอยู่นี่ แล้วกะต้องมานัดเจอกันอยู่สนามบินนี่เนาะพี่น้อง ขวาไหน จอดรถที่นี่เสียค่าจอดรถบ่
เสีย <laughs>
กี่บาทคะ
แล้วแต่ว่าเราจอดนานเปล่า20 บาท20-30
อ๋อ
บาทเนี่ยนะ เชิญครับ
ปะพี่น้อง แล้วเราก็สิไปบ้านพี่จอนนี่อีกรอบหนึ่งเนาะ เป็นรอบที่สองเนาะพี่น้องเทื่อนี้เป็นรอบที่สอง
ร้อน
อือฮึ ตอนนี้เราก็ออกจากสนามบินแล้วพี่น้อง สนามบินแบบอย่างใหญ่ใหญ่ขนาด พูนกะแมนพี่น้อง เครื่องบินเขาจะจอดเต็ม มื้อนี้กะ พี่จอนนี่มาหับเนาะพี่น้อง มาหับจริงๆ
เดี๋ยวพาแวะกินข้าว
อือฮึ
ขึ้นทางด่วนแล้วเราก็ยิงยาวเลย
อือฮึ ปีใหม่อ่ะคิดว่านาสิแบบว่ามี FC สงสัยเนาะว่า เป็นหยังเวลานัดเจอกันต้องมานัดเจอกันอยู่ สนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้อง เป็นหยังแบบว่า เวลา ตอนที่กลับมาจากเที่ยวกะมาจอดสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องมี FC คอมเมนต์สงสัยเนาะ เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าไม่เห็นป้ายเลยเมื่อกี้เนี้ยในสนามบินนะจุดนัดพบ
<laughs>
ไม่ใช่พี่ขับรถไม่เก่งไงในกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ
แล้วเคยเข้าไปหลายรอบแล้วก็หลงติด วนไปวนมาแล้วก็อยู่งั้นอะติด จนแบบ ตรงนี้มันง่ายกว่า
จ้ะ
ปีใหม่ขึ้นแท็กซี่มานิดนึงเราก็ขึ้นทางด่วน ยิงยาวเลยกลับบ้าน
เพราะว่า
ถ้าพี่ไปเข้าไปข้างในกรุงเทพอ่ะพี่ก็วนอยู่งั้นเนี่ย ดูแผนที่ดูแมพก็ ขับรถด้วยดูทางด้วยดูแผนที่ด้วยมัน ไม่รู้อ่ะมัน ไม่ชินอะรถเยอะเกิน
อือฮึ ก็เลยต้องแบบว่านัดเจอกันอยู่สนามบินเนาะพี่น้องสิง่ายกว่า นัดเจอกัน แล้วก็ตอนนี้ก็สิไปบ้านพี่จอนนี่อีกรอบหนึ่ง ก่อนที่สิกลับลาวเนาะพี่น้อง
ปีใหม่ไม่ได้บอก FC แต่ปีใหม่อยากไปเที่ยวทะเล
ว่า ใช่เหรอ ก็เลยเพราะว่า พอมาจาก บ้านฉางใช่ไหมคะ บ้านฉางมาสนามบินสุวรรณภูมิก็คือ ขี่รถตรงมาเลยแบบทางด่วนแม่นบ่จ๊ะ
ใช่ใช่
แบบว่ามันแบบว่าบ่ได้
130 บาทปึ้งเลย
อ๋อ แบบว่าไม่ต้องผ่านกรุงเทพเนาะแบบยิงยาวเลยพี่น้องตรง
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปข้างในเหมือนไม่ต้องเข้าไปข้างในตัวเมืองเลยข้างในกรุงเทพไม่ต้องลงไปข้างล่าง
อ๋อ มันก็เลยสิสะดวกกว่าพี่น้องก็เลยแบบส่วนหลายก็เลย มาเจอกันอยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้อง
แต่เดี๋ยว สักวันหนึ่งพี่ต้องเก่ง ขับรถในกรุงเทพให้ได้
อือฮึ
นู่นไง สายการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
จากสนามบินสุวรรณภูมิไประยองบ้านฉาง ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะ
2 ชั่วโมงขับเรื่อย
2 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2บ่าย 2 ครึ่งก็อาจสิฮอด บ่าย 4 โมงครึ่งเนาะพี่น้อง คนที่บ้านจะตกใจไหมอ้าวมาอีกแล้ว
ๆ ต้องขับเรื่อยๆเพราะว่า เสียตังค์ไปแล้ว500
เสียตอนไหน
ตอนไปเที่ยวไง
อ๋อ
เสียค่าปรับธรรมดา
ขับรถเกิน ไวเกิน
ไม่ได้ไวเกิน เขาหาเงิน
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่จุดพักรถเนาะพี่น้อง เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยบ่เหนื่อยไหม
สบายสบาย
อ่าเอ้ยอีกนิดนึงเนาะพี่น้อง ปีใหม่ยังแบบบ่ทันได้รีวิว การไปเที่ยว จังหวัดน่านเนาะหลายๆจังหวัดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเด้อแบบซีรีวิวความรู้สึกในการไปเที่ยว แบบมันมีอิหยังหลายอย่างเนาะพี่น้อง
โอ้โห
ที่แบบความรู้สึกที่บ่ทันได้เว้าออกไปเดี๋ยวถ้า
ไม่ต้องรีวิวหรอกพี่บอกเลยเติมน้ำมันแล้วก็ไปกันเลย
ต้องคลิปหน้า
ไม่ผิดหวังแน่นอน
อือหือ ไปพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอด หม้องพักรถแล้วพี่น้องอยู่ทางด่วน เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนเนาะ ก็บ่โดนปานใดพี่น้อง ขี่รถมาก็คือจั่ง
จุดพักรถเด็ด
แป๊บเดียว
มีทุกอย่าง
กินข้าว ป๊าดพี่น้องแดดคัก
ไปร้านไหนดีเรา
เดินดูก่อนไหม
อยากกินอะไร เดินดูกันปะ
เดี๋ยว ได้ได้ค่ะ ป๊าดพี่น้องของกินหลาย หลายแฮง
กินร้านไหน
นี่ปะ
นี่เนาะ
ได้ได้ค่ะ
อันนี้เนาะ เอา ชาบูพิเศษหนึ่งครับแล้วก็ เอาครับเอาอันเดียวก่อนไม่เอาอะไร
เอา เดี๋ยวปีใหม่จะเอานี่
ข้าวราดอะไรจ๊ะ
เอาข้าวราดผัดนี่จ้ะ
จ้ะดอกไม้กับอะไรจ๊ะ
แล้วก็นี่ค่ะ
จ้ะ
ไข่ดาวหนึ่ง
จ้ะนั่งคอยเลย อ๋อเอาไม่เอาข้าวเยอะนะ ไข่ดาวดอกไม้กะเพรา สามอย่าง ไม้ไหนดอกไม้ผัดดอกไม้ผัดดอกไม้กะเพราแล้วก็ไข่ดาว สามอย่าง
เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง ก่อนที่สิเดินทางต่อ ก็รู้สึกว่า แป๊บเดียวพี่น้องเพราะว่ารถบ่หลายเนาะมันบ่คืออยู่ในตัวกรุงเทพเนาะพี่น้อง ถ้าอยู่ในกรุงเทพหั้นรถหลายสิใช้เวลา โดนแหน่
รับน้ำไหมคะ
อ่า
น้ำเปล่า
เอาค่ะ
น้ำเปล่าสอง
พี่น้องหน้าตา กินบ่กินไหมคะ
เอาเลยเอาเลย โอ้โห
หมดไหม
โอ้โห ไม่เหลือ ไม่หิวเท่าไหร่หรอก
<laughs>
อืม อืมอร่อยมากินข้าว
โอเค มาพี่น้องเดี๋ยวเรามากินข้าวเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องว่าปีใหม่สิกินเบิดอยู่บ่แต่พี่จอนนี่น่าจะหมดเนาะ
หมดเลย100% อยากได้จานกระเทียม
เดี๋ยวไปเอาให้เอาไหม
ไปเอาเลย ครับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
โอ้โห อืมครับไม่เป็นไร อืม เฮ้ยหอม
ได้แล้ว อิ่มบ่
อืม เดี๋ยวกินไเย็น
อิ่มแล้วพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ากิน
กินไหม
เอาไหม ห้องน้ำไหม ยิงยาวเลยนะ ปากเซเลยนะ อร่อยปะ
ชิมดู
ดูหน้าแล้วไม่อร่อย ครับ
รถจอดอยู่ไหนเหรอ
อะไรดีคะดูก่อนได้ค่ะ
อ่ะ ให้พี่จอนนี่ลองชิม
ปี ปีใหม่กินแล้วหน้าเย่ๆเมื่อกี้อะ
ใช่เหรอ
น้ำอะไรเนี่ย
มะม่วงปั่น
อื้อหือ เปรี้ยว เอาไปเลย
เปรี้ยวเนาะเขาลืมใส่น้ำตาลให้เราหรือเปล่า
80 บาทกินไม่ได้อ่ะ รู้นะว่าปีใหม่ทำไมถึงกินเปรี้ยว
ฮะ
พี่รู้ว่าทำไมปีใหม่ถึงกินเปรี้ยว
เพราะว่า
เพราะว่าหวานพอแล้วไง
รู้สึกว่าบักม่วงจอกนี่ส้มแปลกๆพี่น้องคือบักม่วงบูดนี่
เอออย่าไปกินเลยเดี๋ยวปวดท้อง อืม มันดูยืดๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันส้มแบบบักม่วงบูดมันบ่แม่นบักม่วงปั่นแล้วทั่วไปพี่น้อง หรือว่ามันอาจจะเป็นบักม่วงเขาเจ้าบ่ได้แม่นบักม่วงสดอะนะ
พี่ว่าดูไม่ดีอ่ะปีใหม่
หือ
พี่ว่าดูไม่ดีอ่ะ มันดูยืดๆไงไม่รู้ ทิ้งไปเถอะ
เสียดาย
ไม่ต้องเสียดายหรอกเดี๋ยวปวดท้อง ไม่คุ้ม มา เอาไว้ตรงนี้ หรือว่าจะกิน
กินค่ะ แล้วก็ ตอนนี้เฮาก็ฮอด บ้านพี่จอนนี่แล้วเนาะพี่น้องฮอดแล้วก็ ตอนนี้พี่จอนนี่พามาหาดพายูนเนาะมาย่างเล่นยามมื้อแลงพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องอากาศเย็น
เดินมานี่เหรอ
ไม่ซื้ออะไรกินบ่
ไม่หิว
ปีใหม่ขอกินได้ไหม
กินอะไร เนี่ย
อ่ะอันนี้ก็ได้เนาะพี่เอาไหม
ไม่เอา
ไม้เท่าไหร่คะ
15 บาท อันนี้เปรี้ยว อันนี้ไม่เปรี้ยว
เอา ไม้หนึ่งเอาอันนี้ไม้หนึ่ง พี่ไม่เอาเหรอ
เอาก็ได้
เอาคนละไม้เนาะ
ผลไม้
เอาสองไม้จ้ะ
กินเป็นเพื่อน อันไหนอันนี้ไม่เปรี้ยว
พี่ชอบเปรี้ยวไหม
ไม่
โอเค
เท่าไหร่ครับ
30 บาท
ป้าพี่น้อง คลิปนี้อาจสิได้ยินเสียงลมเด้อพี่น้องลมแฮง อืม
ไม่เอา พอ
ปะ ตรงนั้นปะ ป้าพี่น้องเห็นทะเลอีกแล้ว ป้าด งามอันดีพี่น้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อาจสิได้ยินเสียงลมในเด้อเพราะว่ามันลมเนาะ
พรุ่งนี้พาไปแจ่มกว่านี้อีก อันนี้มันไม่ได้เป็นหาดที่สวยเลย
นี่ก็สวยแล้ว อันนั้นมันคืออะไรคะ
แล้วมันท่าเรืออะไรสักอย่างเลยแหละ
พี่เคยมาบ่อยไหม
ทำไมคนชอบทิ้งขยะไม่เข้าใจ
พี่มาที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยบ่อยที่นี่บ่อยพยูนมันใกล้บ้านไง ยังไงพยูนเห็นไหม ปลาพยูนเนี่ย
พายูนมันเป็นชื่อของปลาบ่
คิดว่า
<laughs>
ถามซิริก่อน ใช่นี่ก็นั่นน่ะปลาพยูนนั่นน่ะเห็นไหม
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ ปลาพยูนเนี่ย
อ๋อ
นะ กินยัง
ฮะ
กินยัง
กินได้ค่ะ นั่งได้ไหมอะ
ฮะ
นั่งตรงนี้ได้ไหม
มานั่งตรงหินดีกว่า
นั่งตรงหินบ่
หรือว่าไปหาที่นั่งตรงนู้น นั่งท้ายไม่เปื้อน
ไปนั่งตรงนั้นไหม
ไป อย่างนี้ต้องมีเบียร์กิน
<laughs> บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง อากาศเย็น ยามแลงมันบ่ฮ้อนเนาะพี่น้องมาเล่นทะเล ป๊าด ถ้าบ้านอยู่ใกล้เนาะพี่น้องสิมาทุกอาทิตย์โลดเนาะสิมาย่างเล่น ป๊าดพี่น้องทะเล เสียงคลื่นบักแฮงๆมันเนอะ ปีใหม่ว่า เขาไม่ได้ทิ้งขยะหรอกแต่ว่าขยะมันโดนซัดขึ้นมาหรือเปล่า
นะ
ไม่
ก็เขาทิ้งข้างในทะเลไง
อ๋อ นั่งตรงนี้เนาะ นั่งเล่นก่อนพี่น้องบรรยากาศดี
เสียงคลื่นซัดสาดมองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเว ลา
ระวังติดลิขสิทธิ์นะ
โอ้โห เขาได้ยินเสียงเขาก็จะ <laughs> อ่ะ กินเลยได้พี่ไม่กิน เอาขิงบอก
อืม
เดี๋ยวทำให้ ขิง ผัก ผ่านไม่ผ่าน เต็ม10ให้เท่าไหร่
7
ฮะ
7รสชาติให้10แต่ว่ามันไม่ร้อน
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
จับปู
จับปู
ถ้าพี่จับได้เดี๋ยวปีใหม่ให้100
มันเร็ว